ย้อนสตอรี่เก่า โบว์ เมลดาตัดพ้อเท่าไหร่ก็ไม่พอ เจอโยงปมลือเลิกมิก เรียกว่ากลายเป็นประเด็นข่าวลือรักร้าวของคู่รักต่างช่องที่แฟนๆต่างใจหายมากๆและอยากรู้ความจริงว่าเกิดอะไรขึ้นสำหรับเรื่องราวของคู่รักนางเอกช่อง3 โบว์ เมลดา สุศรีและพระเอกช่อง7 มิกค์ ทองระย้า หลังล่าสุดสาวโบได้ออกมาโพสต์รูปตัวเองในชุดสีขาวที่มาพร้อมกับแคปชั่นประกาศว่าโสดเป็นภาษาอังกฤษว่า Beginning single is smarter than being in the wrong relationship เป็นโสดฉลาดกว่าอยู่ในความสัมพันธ์ที่ผิด ทำให้ชาวเน็ตและแฟนคลับต่างสงสัยว่าทั้งคู่กำลังมีปัญหาอะไรกันอยู่หรือเปล่า อีกทั้งทั้งสองฝ่ายยัง unfollow IG ซึ่งกันและกันแล้วด้วย และล่าสุดชาวเน็ตก็มีการย้อนกลับไปดูสตอรี่เก่าของสาวโบว์ เมลดาที่มีการแชร์ข้อความสุดเศร้าเกี่ยวกับเรื่องราวปัญหาบางอย่าง โดยสาวโบได้เขียนเอาไว้ว่า เวลานี้เท่าไหร่ก็ไม่พอ คำที่ได้ยินแล้วรู้สึกพูดอะไรไม่ออก ทำเท่าที่ทำได้ ทำเท่าที่ไหวและเต็มใจทำซึ่งงานนี้เลยทำให้หลายๆคนจับโยงไปใส่ประเด็นรักร้าวๆของโบมิกว่ามีส่วนเกี่ยวข้องมากน้อยแค่ไหน ยังไงก็ตามคงต้องรอฟังจากปากของทั้งคู่อีกที เรื่องราวจริงคืออะไร ซึ่งหากรักครั้งนี้จบลงด้วยการเลิกลาจริงๆ ต้องบอกเลยค่ะว่าน่าเสียดายในความน่ารักและเคมีเข้ากันของคู่นี้เอามากๆเลยจริงๆค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ